อันนี้คู่คู่แรกของหัวใบใต้บอด
ครับผมคู่แรกครับ
มีกี่คู่ครับของ
สี่คู่ครับ
สี่คู่หัวใบใต้บอดนะครับ อ๋อ ประมงพื้นบ้านกับมีสี่คู่เหมือนกัน
กันครับ
อ๋อสามประเภทสี่ประเภทละสี่คู่
เวลาสี่คู่ครับ
ครับ
รอบแรกครับตอนนี้รอบแรกอยู่
รอบแรก โอเคครับผมพอจะนึกภาพออกละ อ่าเรามาดูกิจกรรมการแข่งขันเรือพายตีหนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยากันต่อครับ หลังจากที่ตะกี้นี่ เรือยาวสิบสองฝีพายครับสี่คู่คัดเอาที่หนึ่งเข้ารอบนะ ก้านตกรอบ ตอนนี้ก็มาเป็นประเภทที่สองครับหัวใบท้ายบอดนะฮะ เป็นประมงพื้นบ้านแบบหัวใบท้ายบอด มีสี่คู่เหมือนกันครับ และกำลังลงสนามนี่เป็นกู้แรกนะฮะหัวใบท้ายบอด สีฟ้านี่น่าจะเป็นสีถ้อยครับแต่สีเหลืองนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหน นี่ฮะ หัวใบ ท้ายบอดนะ คนที่อยู่ ท้ายเรือจะต้องปิดตานะฮะ หัวใบท้ายบอด
อย่าอย่าข้ามลู่นะครับอย่าข้าม อย่าข้ามลู่เด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวมันปูดเดี๋ยวมันปูด ให้นิยามคำว่าปูด เดี๋ยวมันขาดนะครับ โอ้โห ปีนี้ทำน้ำทำลู่
สีถ้อยครับอย่างครับนี่เจริญลาดก็
อันนี้ ปลาแฟก็สีถ้อยหนึ่งครับ
อ๋อปลาแฟกกับสีถ้อยหนึ่งอ่า ปลาแฟกสีเหลืองครับ
คู่ที่สอง
โอ้นี่ครับ
ครับ
กองเชียร์เริ่มมานักแล้วนะฮะนี่
นักกีฬาหัวใบท้ายบอร์ดนะครับอย่าข้ามลู่เด็ดขาดนะครับอย่าข้ามลู่นะครับ เดี๋ยวลู่มันขาดนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับอาจจะได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจบอก เนื่องจากมันตายแล้วนะครับมองไม่เห็นนะครับ นะครับให้อภัยไป
หัวใบท้ายบอด
ครับอย่าข้ามลู่เด็ดขาดระยะทางกี่เมตรครับ หัวใบท้ายบอร์ดหนึ่งร้อยเมตรใช่ไหม หนึ่งร้อยเมตรนะหนึ่งร้อยเมตรชนะนะครับ
ระยะการแข่งขันเอาแค่หนึ่งร้อยเมตรนะ
โอ้ เรือท้องแบนที่เคารพนะครับ
อาจจะมาถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำนะ
นะครับช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันจะเป็นคลื่นครับ
เพราะว่าประเภทนี้นี่ มันจะพายบัดตรงครับ
แล้วมันตาเรียกครับ
แต่ความสนุกสนานจะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่า
ขอบพระคุณนะครับในเรื่องของนะครับเรือท้องแบนนะครับ
ปลาแฟก กับสีถ้อยหนึ่งนี่
ในเรื่องของ
ใครจะเข้าเส้นก่อนนะ
การป้องกันอุบัติภัยทางน้ำนะครับ โอ้โห ปีนี้นั้นนะครับ พร้อม
เนี่ยซอยตับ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 นี่คือเสบียงอะไรอย่างนี้ไหม ฮะ
พร้อมนะครับ
อ๋อลาบ นี่ ต้องกลับลาบแล้วเนาะเฮ้ยฝีมืออาลีมซ้ำเฮ้ยสุดยอดเลยนี่นี่
มีหน้าที่ทำหน้าที่พายอย่างเดียวนะครับ
อ่า ไหนเปิดพอละฮะนี่ โอ้ สุดยอดครับ
อาจจะมาตาครับผม
พัดพักกับลาบกัว สุดยอดเลยอาลีอ๋อล้ำแน่นอนนะฮะการันตีได้เลยนะ
สีที่หนึ่งสีที่สองสีที่สอง ขอบคุณที่สองครับ ครับมานี่เลยครับมานี่เลย ขอบคุณนะครับทีมงานของอำเภอแม่ใจนะครับ อ๋อนะครับไม่ว่าจะเพอไป ปอนะครับ ทุกท่านทีเดียวนะครับ
แล้วคู่ที่สองนะครับ
รู้สึกว่านะครับ
เจริญราชคู่ที่หนึ่งเตรียมตัวเลยนะครับ
มาลุก จริงนะครับ
มีทั้งหมดสี่กู้เหมือนกันนะครับ
ไม่ใช้บอด ตาเรียง
การตกรอบเหมือนกันเลยครับเหมือนกับมันเรือยาวเลยนะฮะ
นะครับ ลองทดสอบว่านะครับ ด้านหน้านั้น
มามีโอกาสแก้ตัวนะฮะ
มีปลาหรือไม่นะครับ มีปลาชะโดอยู่ด้านหน้านะครับ คนที่มัดตามองเห็นหรือเปล่าครับ โดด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  เดี๋ยวว่ามองเห็นอยู่ เอาละกรรมการก็จะมีการ มัดตานะครับคนด้านท้ายเอาเป็นตาที่พลาดก็รู้รู้เขาเลย สงสัยนะผมกรรมการนะครับมัดตาดีๆนะครับ ผมเป็นห่วงลูกมากกว่านะ <laughs> หัวใบท้ายบอดผมเป็นห่วงลูกมากกว่านะครับ <laughs> ผมไม่ห่วงผมเป็นห่วงร่องน้ำมากกว่า <laughs> เดิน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 เอาละนะครับ ท่านอย่าไปเพลินลูกหัวใจนะครับ เส้นชัยอยู่ด้านทางด้านนี้นะครับหัวใบท้ายบอดที่เคารพ <laughs> ไม่ใช่ว่าปาโคปาโคไปโน่นลูกหัวใจโน่นนะ
สำหรับการแข่งขันประเภทนี้นะไข่ตียูด้านหัวเรือนี่
เอาละกรรมการคู่นี้ระหว่างใครกับใคร
ห้ามอู้ห้ามออกเสียงนะฮะ
โดโดโด ขอช่างมันหน่อย
ส่วนตั้งหลังนี่คือ ปิดตาบังหันนะฮะ หัวใบท้ายบอด
ปลาแฝกกับสีไทยสองปลาแฝกด้านในใช่ไหม
เพราะฉะนั้นทีมเวิร์กนี่ ต้องนัดแนะกันก่อนลงแข่งแล้วครับว่าใคร
ปลาแฝกร่องน้ำด้านใน
จะใจเทคนิคการส่งสัญญาณกันจะได้นะฮะ
สีไทยสองร่องน้ำด้านนอก
คู่ที่สองตัวเลย
ครับจะทำการปล่อยตัวนะครับหัวใบท้ายบอดร้อยเมตรนะครับ จะไก่เออบอเดอร์
ร้อยเมตรก็
ห้ามลัดลูกันนะ
จากจุดสตาร์ทก็มาถึง
มองดีๆ
อ่าอันนี้ก็กู้ที่สองก็เตรียมลงแล้วนะฮะ
จับตาดูให้ดีๆนะครับ
นี่คือกู้ที่สอง
ระหว่างสีใบกับปลาแฝกนะครับ
อันนี้กู้ที่สองลงไปเตรียมครับ
สีถ้อยอยู่ด้านนอก ปลาแฝกอยู่ด้านในใช่ไหมใช่ไหม สีไทยสีเหลืองหรือเปล่าจะทำการปล่อยตัวแล้วนะครับปลาแฝกเหลืองนะครับสีเหลือง ป่าแฝกล่องน้ำด้านใน ใช่ไหมครับผม
ปลาแฝกสีเหลืองอยู่
หัวใบท้ายบอดนะครับ
ล่องน้ำ
มัดดีๆนะครับห้ามเห็นหน้าพอนะ
ใกล้กับกองเฮานี่นะครับแล้วก็ สีถ้อยจะอยู่ฝั่งรอบนอกครับ
ป่าแฝกนะครับดูเสื้อสีเหลืองนะครับลงน้ำด้านใน
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเนี่ย
ใช่ลงน้ำด้านนอก
เกาะกลางน้ำลูกหัวใจนะฮะ ที่เราได้ไปพอ
สงสัยมันตาแล้วมั้งนั่น
พิธี ฉลองสมโภช
ครับออกจาก
พระเจ้าทองทิพย์นักปกตะวานะฮะ
ไปก่อนนะครับออกจากไปก่อนนะครับ
เอาแล้วครับออกตัวมาแล้วครับ
ออกมาแล้วท่านผู้ชมหัวใบท้ายบอดแล้วหัวใบท้ายบอดป่าแฝกด้านในสีไทย
หัวใบท้ายบอดครับ
สีไทย ตาดีขนาดนั้นตาดีว่าไงไอ้ใบไอ้ใบไอ้บอดไอ้บอดไอ้ใบ สีไทยสองสีไทยสองสีไทยสองป่าแฝกป่าแฝก ปากโค ปากแฝกไปเลยปากโคปากโคปาก
<laughs> เดียวแล้วครับ ไปละไปละ ปลาแฝกปันโซมาเซแล้วครับมั้ง <laughs> สีไทยเข้าไปแล้วนะ พอละ บอกว่าพอละ เอาละ
โอ้โห ซึ่งกันและกัน
อ่า อ่าซ่อมกันมาบดีก็จะอี้แล้วครับเอาเถียงกันที่หลังละ โอเค เดี๋ยวเราไปดู รายการต่อไปในคลิปหน้าครับผมคู่ที่สองครับหัวใบใต้บอร์ดครับผมการแข่งขันเรือพาย อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ ที่หนองเลงทรายของเราครับ